สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda Civic FD นางฟ้าครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2007 ครับ เครื่อง 1.8 ตัว S ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้า สีเงาฉ่ำไปเลยครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวออกห้างครับผม รถบ้านครับ มือเดียวออกห้างครับ สภาพนี้นะครับ สวยงามครับ หายากมากที่สุดเลยครับ สีเงาฉ่ำวับไปเลยครับ มาพร้อมกับยางใหม่นะครับ ดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง4เส้นเลยนะครับผม ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนครับ ขับได้อีกยาวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า เบาะหนังแท้นะครับผม ไม่ขาดไม่ช้ำเลยครับ คอนโซลดีไซน์สวยงามครับ ไม่ช้ำเลยครับผม Full Option ครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม หลังคานะครับ สะอาดมากเลยครับ ไม่ช้ำเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันนะครับ ครับผม มาชมข้างหลังเลยนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์สัมภาระนะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ คันนี้นะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม และไม่เคยชนครับ เดิมทุกชิ้น เดิมทุกจุดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ คุณลูกค้าผมต้องขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนครับผม ติดแล้วครับ ทีเดียวชึ่งเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่เครื่องติดอยู่นะครับ คุณลูกค้า ผมจะดึงไม้วัดโชว์เช่นเคยครับ นี่ครับ สดๆร้อนๆเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม confirm ครับ เครื่องฟิตแน่นปึกครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า สวยงามลงตัวเลยครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยขยับเลยครับผม และรับประกันนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม